กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้นักล่าเกมของเราอยู่กับ Fat Choy Choy Sun นะครับผมอ่าเกมของค่ายพราทิอุสนะครับอ่ะปรับ bet หน่อยละกันนะ ทุนเอามาวันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้มันสมทบทันก็ สี่สิบ บาทเลยละกัน bet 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 เออนะเกมนี้อยู่ในค่ายของโจ๊กเกอร์นะครับผมนะหากสนใจก็ลองไปหาเล่นกันเอานะเฮ้ยโอ้โหเอาอะไรมา มันต้องเป็นโลโก้ของ Scatter แน่เลย สัญลักษณ์นี้แน่นอนเลยนะ อ่า ยินดีต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะครับ channel ดีที่จะพาคุณไปดูคาสิโนดูเกมต่างๆนะเกมไหนมันแต่นี่ไง Big Win ไปเลย โอ้ย เอาว่ะ เออ ยังไงก็ add มาแปดแปด Union แล้วกันนะครับ ฝากไว้แค่นี้แหละเกมนี้มันแตกง่ายจริงๆ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่แอดแปดแปด Union นะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ